ฉันจะส่งคนไปแจ้งให้คุณทราบ 8 การปฏิบัติของคุณต้องค่อนข้างคล้ายกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โชคดีที่คุณไม่ใช่จักรพรรดิไม่เป็นไรสำหรับเรา แต่ในจักรพรรดินั้นถือได้ว่าเป็นกลยุทธ์ในการปราบปรามประเทศ ท่านครับผมจะพาฮูนิวออกไปทำธุระ
虎妞出去办点事儿。
คำนี้พูดไร้สาระได้ไหม นอกจากนี้ยังมีนโยบายที่แฝงแว่งชูเบียนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตัดสินใจร่วมกับรัฐมนตรีในศาลจะมีปัญหาได้อย่างไร ตัดสินใจเอามีดจ่อคอรัฐมนตรีด้วยกัน
一起决议的吧。
แต่ทำไมทั้ง8คนถึงเคารพจูยวนแซงมาก
这么推崇呢？
8พูดตามตรงคุณมีด้ามจับไวโดดในการกลั่นแกล้งชายและหญิงที่ตกไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แม่ของคุณผายลมมานั่งตัวตรงกันเถอะ นโยบายนี้ไม่มีอะไรผิดปกติกับเราจริงๆ 8 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนึก3กษัตริย์ที่ชายแดนซึ่งหมายถึงการปล่อยให้ลูกชายเหล่านี้ป้องกันศัตรูต่างประเทศ 1คือการหลีกเลี่ยงการเคารพตนเองของนายพล ประการที่2คือการหลีกเลี่ยงเจ้าชายคนอื่นนนจากความคิดที่ไม่ควรมีเกี่ยวกับตำแหน่งนั้น และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเตรียมมือทั้งสองข้าง หากกษัตริย์ชั้นนอกถูกใช้เพื่อต่อสู้กับศัตรูต่างประเทศกษัตริย์ชั้นในก็ถูกใช้เพื่อป้องกันกษัตริย์ชั้นนอก หากมีกษัตริย์ชั้นนอกที่ต้องการกบฏกษัตริย์ชั้นในคือแนวป้องกันแรกของราชสำนัก
第一道防线。
และไม่ว่ากษัตริย์ชั้นในจะมีกำลังเพียงพอเมื่อเทียบกับกษัตริย์ชั้นนอกหรือไม่ก็ไม่มีเงื่อนไขที่จะกบฏเลย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสามารถพูดได้ว่าสถานการณ์ปกติทั้งหมดจะถูกนับ พี่เก้าในเมื่อพี่รู้หมดแล้วทำไมยังบอกว่านางพญาพึ่งเฝ้าชายแดนเป็นกลยุทธ์ปราบปรามประเทศ สตาร์ลิงอย่าเข้าใจฉันผิดเราไม่เคยพูดถึงนางพญาผึ้ง บริเวณโดยรอบเป็นกลยุทธ์ในการปราบปรามประเทศแต่มีอันตรายซ่อนเร้น นโยบายนี้ต้องร่วมมือกับอีกนโยบายหนึ่งเพื่อปราบปรามประเทศ อ้อ วันนี้มีนโยบายอะไรผิดปกติกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือไม่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนึกถึงสถานการณ์ทั้งหมด แต่นั่นคือตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่หรือเมื่อเจ้าชายยังมีชีวิตอยู่เพื่อให้นโยบายนี้ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์
完美实行。
เมื่อทั้งสองประสบอุบัติเหตุชูจุนจะทนกับลุงมากมายขนาดนี้ได้ไหม
可否能够忍受这么多叔叔或者
หรือพี่น้องนำทัพออกไป
外呢？
ไม่มีทางหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้จริงหรือใช่แต่วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะไม่ทำ
陛下绝对不会做的。
พี่เก้ามีวิธีไหนบอกสตาร์ลิงเลวอวอได้บ้าง ถ้าสตาร์ลิงแก้ได้จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่หรือ
唯一
วิธีเดียวคือพิมพ์ออกมา
出去。
ปัญหานี้สามารถแก้ไขได้โดยการผนึกภายนอกที่แท้จริงของข้าราชบริพารเท่านั้น ในระยะแรกราชสำนักสามารถให้การสนับสนุนแก่ข้าราชบริพารภายนอกได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินข้าวหรือราชสำนัก ทั้งหมดสามารถให้ได้ แต่ของโลกนี้ ในฟาน หลังจากที่กษัตริย์ทรงตัวแล้วพระองค์ก็สามารถสถาปนารัฐข้าราชบริพารของพระองค์เองได้ การเป็นกษัตริย์สามารถมีสถานะเป็นจักรพรรดิได้ ทุกสิ่งที่คุณยืมหลังจากนั้นจะถูกส่งคืนไปยังศาล พวกเขาเป็นจักรพรรดิของประเทศต่างๆ ภายนอก แต่เมื่อพวกเขากลับมาที่เตมิง พวกเขายังคงเป็นข้าราชบริพารภายนอก สิ่งนี้จะทำให้มั่นใจได้ว่าอาณาเขตของเตมิงจะขยายตัวออกไปเสมอ และไม่กระทบต่อการปกครองของราชสำนัก ดินแดนป่าเถื่อนเหล่านั้นสามารถเลี้ยงแฟงกัวได้จริงหรือ ใครว่าพวกมีเหมืองเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกบนเกาะทางตะวันออกของดินแดนป่าเถื่อน
世界上最大的白银矿。
หากกษัตริย์ในอดีตสามารถทำให้พวกเขาเป็นทาสมาหลายชั่วอายุคนเพื่อขุดแร่เงิน
采银矿，这
มันไม่ดีเหมือนกันเหรอ
吗？
พี่เก้าจริงไหม
当真吗？
อย่าตื่นเต้นเกินไปสตาร์ลิงแม้ว่าเงินบนเกาะของฉันจะใหญ่พอที่จะขุดได้หลายร้อยปี
开采个几百年。
แต่ความคิดของชาวนารายย่อยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นจริงจังเกินไป
都没开，说了也白说。
ว่าพี่เก้ายกเว้นญี่ปุ่น ประเทศอื่นนมีอะไรให้ทำบ้าง
取利益之处。
ตัวอย่างเช่นในเมืองอนันต์ทางใต้อากาศอบอุ่นและชื้นและข้าวสามารถให้ผลผลิตสูงมากเมื่อสุก3 ครั้งต่อปี
产量极高。
คุณได้พูดคุยเกี่ยวกับปัญหาของ Ninth Brother S. Edgeguard แล้วกลยุทธ์ในการปราบปรามประเทศคืออะไร 8 คุณคิดว่า ถ้ารุ่นแรกของคุณมีลูก10 คน รุ่นที่2น่าจะมีลูก100 คน
大概率会生100个孩子，
รุ่นที่3จะมีลูก10,000 คน และอื่นนเมื่อถึงเวลาต้องเลี้ยงดูเจ้าชายนับล้าน ด้วยผลผลิตธัญพืชในปัจจุบันของเตมิงสามารถจ่ายได้หรือไม่ นั่นจะทำให้การเงินของทั้งอาณาจักรตกต่ำลงอย่างแน่นอน และนำไปสู่ความพินาศ จูเบียวไม่สนใจทุกวันตั้งแต่ลูชีถูกประหารชีวิต ดังนั้นจูยวนแจงจึงวางแผนที่จะหาเจ้าหญิงมกุฎราชกุมารอีกคนให้เขา สาวน้อยคุณต้องการหาเจ้าหญิงมกุฎราชกุมารให้เบียวในช่วงเวลานี้เพื่อทำให้เบียวรู้สึกดีขึ้นหรือไม่ ท้ายที่สุดเขาก็เป็นเจ้าชายของประเทศด้วย เขาจะเป็นแบบนี้ตลอดไปได้อย่างไร ว่ากันว่าวังตะวันออกว่างเปล่าหลังจากทำความสะอาดครั้งล่าสุดได้เวลาของหวานแล้ว ในช่วง2 วันที่ผ่านมาฉันได้ให้ความสนใจเพื่อดูว่าผู้หญิงคนไหนที่อ่อนโยนและมีคุณธรรมสามารถเข้าไปในวังตะวันออกได้สาวน้อย คุณช่วยเดียวดูและช่วยลาวจูดู เมื่อ2 วันก่อนสุนัขสีเหลืองพบดอกไม้สำหรับลาวจูซึ่งทำให้ลาวจูตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง เมื่อคุณบอกว่าสุนัขสีเหลืองตัวนี้อยู่เคียงข้างคุณ เห็นได้ชัดว่าเขาดูฉลาดมากทำไมเขาถึงทำอูหลงแบบนี้ แต่สิ่งที่คุณพูดก็จริงเช่นกันถึงเวลาหาเขาแล้ว
也是时候。
ฉันจะช่วยดูใน2 วันนี้ เก้าเกาไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วทำอะไรอยู่แจกันแก้ว8 ใบที่ฉันกำลังเตรียมประมูลอยู่ ไม่ได้เตรียมอะไรมากแค่10 ชิ้น ออกไปได้แล้ว8 คนจะนั่งที่ห้องโถงด้านหลังฉันจะไปที่ด้านหน้าเพื่อขอราคา ชายตาบอดบอกคุณว่าสจวตออกมาและบอกว่าเขามาและฉันเป็นสจวต เมื่อเร็ววนี้ฉันทำเงินได้เล็กน้อยจากการตัดวิดีโอ ดังนั้นฉันจึงซื้อเทสลาในรถมือสองของกัวซีในราคา 99,000 กัวซีมี Mercedes-Benz BMW Tesla หลายหมื่นตัวที่มีการกำหนดค่าต่างกัน เมื่อเทียบกับร้านค้าออฟไลน์ให้เลือกตัวกัวซีรถแต่ละคันได้รับการทดสอบอย่างมืออาชีพอย่างเป็นทางการและสามารถส่งไปที่ประตูของคุณได้ ขับมา3 วันแล้วถ้ามีรถเก่าก็เอาเมล็ดแตงไปประมูลได้ราคาสูงสรุปคือซื้อขาย2ฉันจะเลือกเมล็ดแตงโมสำหรับรถเข็น ไอ้หนูคุยกับจองนิงคอนทีได้ยังไง คุณร่วมเพศสัมผัสลาวส์หนึ่งคุณรู้ไหมว่าใครเป็นพ่อของลาวจู วันนี้ไม่ดีขึ้นคุณรอฉันจะให้คนฝังคุณทั้งหมด
这就叫人把你们都给埋了。
หากคุณมาที่นี่เพื่อประมูลเราก็ยินดีแต่ถ้า คุณมาที่นี่เพื่อหาเรื่องดังนั้นได้โปรดออกไป ท้ายที่สุดเรายังเป็นเขตจ้องหนิงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่งผนึกไว้ โอเค โอเค ฉันบอกว่านายน้อยหลาน วันนี้ทุกคนสามารถมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการประมูล แต่พวกเขาทั้งหมดดูถูกฉันจิวเจียงอย่าใจร้อน อย่าใจร้อน ถ้าจะย้ายมาเถียงกันตรงนี้ แขกคนอื่นนจะมาถึงทีหลังเกรงว่าจะไม่มีที่นั่งดีๆให้นั่งด้วยซ้ำ ลุงสองเริ่มได้แล้ว กาน้ำชาเคลือบนี้แกะสลักจากแก้วธรรมชาติ ใช้เวลาหลายเดือนในการขนส่งจากเปอร์เซียและอีกหลายปีในการประดิษฐ์ มีแต่แบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ถ้าซื้อมาใส่ในบ้านจะมีเสือโคร่งลงมาจากภูเขา นางฟ้าไม่ใช่แจกันแก้วนี้แน่นอนคุณจะขายเงินเท่าไหร่ คราวนี้ในรูปแบบของราคาประมูลผู้ที่มีราคาสูงสุดจะได้ราคาเริ่มต้นที่100,000ตำลึงเงิน เนื่องจากความเร่งรีบของการมาครั้งนี้เลยเอามาแค่10ล็อตขอให้ทุกท่านทราบด้วยนะคะ 100,000ตำลึงแค่กาน้ำชาใบนี้ คุณกำลังคิดเรื่องเงินคุณบ้าไปแล้วคุณไม่สามารถจ่ายได้ คุณไม่สามารถจ่ายได้ ยังพูดไร้ความรับผิดชอบในนี้ ฉันคิดว่ากาน้ำชาแก้วนี้สามารถคำนวณได้100,000ตำลึง หรือนายน้อยหลานไม่สามารถจ่ายได้ และบอกฉันว่าฉันยังสามารถให้คุณยืมได้แฟริจู ฉันต้องการกาน้ำชานี้100,000ตำลึง 120,000 ตำลึง ฉันต้องการกาน้ำชานี้ ฉันจะดูว่าใครจะกล้าคว้า130,000 ตำลึง พวกเขากลัวคุณและฉันไม่กลัวถ้าไม่มีเงินออกไปอยากกินเป็ดที่นี่
在这里是压人。
พึ่มฉันจ่ายเงิน200,000 ตำลึงเพื่อกลับไปที่บ้านเพื่อหามือและเท้าที่สะอาดเพื่อเอาเงินคืนในที่สุด 8 การประมูลของพี่สะใภ้ครั้งนี้ก็ไม่เลวอีกสักพักเราจะทำเอฟเฟกต์กันอีก
过段时间咱再来搞一次效果，肯定
จะดีกว่าแน่นอน รายได้ในครั้งนี้มีประมาณ 2.4 ล้านตำลึงครั้งนี้ผมจะเอา1 ล้านตำลึงที่เหลือให้8
100万两，其余都给八个吧。
ไม่ต้องทำกับเรานานขนาดนี้แบ่งยังไงก็แบ่ง
该怎么分就怎么分。
อีกสักครู่คุณสามารถไปทางเหนือไปยังจองหนิงและคุณสามารถกังวลเกี่ยวกับเงินจำนวนนี้ได้ 8 ขายได้จริง 2.6 ล้านตำลึงในครั้งนี้ ถ้าคุณมีมากกว่า 200,000 ตำลึงหรือ 8 คุณจะเอามันก่อน ผู้ชายก็รู้ 550พาพี9ครั้งนี้ผมรับไว้ก่อน
我先收下了。
พี่เปียวเออคิดยังไงกับการประมูลวันนี้นักธุรกิจพวกนั้นยังรวยเกินไป
还是太有钱了。
หากครั้งนี้พ่อค้าทั้งหมดจะเข้าร่วม คาดว่ารายได้รวมน่าจะมากกว่า 3.5 ล้านตำลึง เบียวถ้าเราตัดสินใจเปลี่ยนภาษีธุรกิจล่ะ
不可。
อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้มิฉะนั้นจะถูกคว่ำบาตรโดยเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหาร ตอนนั้นกลัวพายุนองเลือดอีก ใช่การปฏิรูปช่องบากำลังจะนองเลือดอันที่จริงเบียวได้เห็นปัญหาภาษีธุรกิจแล้ว
早就看出来了。
แค่คิดว่าแผลเป็นหนัดกบคุณคงไม่เห็นด้วยเลยไม่ได้บอกคุณ
和你说，
ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคราวนี้คุณจะเสนอว่าเป็นพี่ชายคนที่เก้าที่บอกคุณใช่ไหม
和你说的吧？
อะไรที่เราคิดเองไม่ได้
不成吗？
ไอ้หนูมีคนขอให้ฉันบอกคุณว่าคุณต้องจ่ายคืนในสิ่งที่คุณเป็นหนี้คุณไม่ควรรับเงิน
有些钱你不该收。
ตอนนี้เอาเงินออกแล้วทิ้งมือไว้
再留下一只手，这事就算了了。
ถ้าไม่รู้จักกันเกรงว่าวันนี้จะหนีไม่พ้น
走不脱了。
คุณไม่สามารถอยู่ได้ในวันนี้และเราไม่สามารถเอาอะไรจากเราได้
任何东西。
ดูเหมือนว่าคุณกำลังมองหาความตายหลังจากลูกชายของคุณ
发儿子后。